พันท้ายนรสิงห์ ศรัทธาแห่งลุ่มน้ำ กลางสายน้ำอันคดเคี้ยวของลุ่มน้ำแม่กลอง หมอกบางๆลอยอ้อยอิงเหนือผิวน้ำยามรุ่งอรุณ แสงทองทอดผ่านแนวไม้ใหญ่สะท้อนเป็นเงาระยิบระยับบนผิวน้ำ ณ หมู่บ้านชาวน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง เด็กชายผู้หนึ่งนั่งอยู่ริมท่าน้ำมองดูเรือที่แล่นผ่านไปมาตามสายน้ำ นรสิงห์ไปลากอวนกับพ่อไหม เสียงของชายวัยกลางคนเรียกให้เด็กชายสะดุ้ง ก่อนที่เขาจะกระโจนลงแพเล็กๆของครอบครัว นรสิงห์เติบโตมาในครอบครัวชาวเรือ เขาคล่องแคล่วในการพายเรือหาปลา ฝีพายของเขาเฉียบขาดเหนือใครๆในหมู่บ้าน ความสามารถนี้ทำให้เขาได้รับเลือกให้เป็นนายท้ายเรือในกองเรือหลวง ต่อมา นรสิงห์ได้รับเลือกให้เป็นนายท้ายเรือพระที่นั่งของพระเจ้าเสือ พระมหากษัตริย์องค์ที่สองแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ตอนปลายของอาณาจักรอยุธยา พันท้ายนรสิงห์เจ้าเป็นผู้ที่มีฝีมือในการพายเรือ หากแต่ต้องรู้จักความระมัดระวัง พระเจ้าเสือตรัสเมื่อทรงทอดพระเนตรลีลาการพายเรือของเขา ข้าพระบาทจักรักษาหน้าที่ให้สมพระเกียรติพระยะค่ะ นรสิงห์น้อมศีรษะลงทำความเคารพ คำสัตย์ปฏิญาณนั้นจะกลายเป็นโชคชะตาของเขาในภายหน้า ปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกสิบหก ปีวอก พระเจ้าเสือเสด็จประพาสปากน้ำสาครบุรี แต่ขณะที่เรือพระที่นั่งแล่นมาถึงยังตำบลโคกขาม ซึ่งเป็นคลองสายแคบๆและคดเคี้ยวเป็นอย่างมาก พันท้ายนรสิงห์ซึ่งถือท้ายเรือพระที่นั่ง พยายามคัดท้ายเรือด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง แต่หัวเรือพระที่นั่งได้กระแทกเข้ากับกิ่งไม้ขนาดใหญ่ จนหัวเรือหักตกลงไปในแม่น้ำ พันท้ายนรสิงห์เห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบกระโดดลงจากเรือขึ้นไปบนฝั่ง คุกเข่าหมอบกราบ และขอให้พระเจ้าเสือประหารตนเองเพื่อรับโทษ ข้าพระบาทกระทำผิด ข้าพระบาทสมควรต้องโทษพระยะค่ะ พระเจ้าเสือทอดพระเนตรเขาด้วยพระพักตร์เคร่งขรึม ตัวเจ้าไม่ได้มีเจตนา จะให้ข้าเสียคนดีไปเพียงเพราะกฎเกณฑ์กระนั้นหรือ แต่หากละเว้นกฎ พระองค์จะทรงเป็นแบบอย่างแก่แผ่นดินได้อย่างไรพะยะค่ะ สมเด็จพระเจ้าเสือ ทรงขอร้องไปเป็นหลายครั้งหลายหน แต่พันท้ายนรสิงห์ก็ยังไม่ยอมยังยืนยันที่จะรับโทษ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาแก่พันท้ายนรสิงห์เป็นอันมาก จนกลั้นน้ำพระเนตรเอาไว้มิได้ จำเป็นต้องทำตามพระราชกำหนด จึงตรัสสั่งนายเพชฌฆาตให้ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์เสีย เขาหลับตาลงช้าๆนึกถึงครอบครัวและบ้านเกิด เสียงคลื่นที่เขาคุ้นเคยมาตลอดชีวิต ความสงบแผ่ซ่านเข้าสู่จิตใจ เขายิ้มบางๆให้กับความภาคภูมิใจที่ได้รักษาศักดิ์ศรีและสัตย์ปฏิญาณของตนจนวาระสุดท้าย ยอมรับชะตากรรมโดยปราศจากความลังเล เสี้ยววินาทีนั้น ศีรษะของเขาก็ร่วงลงสู่พื้นดิน ดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือคลองโคกขาม เงาของสายน้ำสะท้อนเป็นเกลียวคลื่นเหมือนเสียงสะอื้นของธรรมชาติ พระเจ้าเสือทอดพระเนตรศีรษะของพันท้ายนรสิงห์ก่อนจะตรัสว่า บุรุษผู้ซื่อสัตย์เช่นนี้หาได้ยากนัก แล้วให้ทำศาลขึ้นสูงเพียงตา และให้เอาศีรษะพันท้ายนรสิงห์กับศีรษะเรือพระที่นั่งซึ่งหักนั้น ขึ้นพลีกรรมไว้ด้วยกันบนศาลนั้น แล้วตรัสสั่งให้ออกเรือพระที่นั่งไปประพาสทรงเบนปากน้ำเมืองสาครบุรี เสร็จแล้วเสด็จกลับยังพระนคร ศาลเทพารักษ์พันท้ายนรสิงห์ที่ตำบลโคกขามนั้น จึงมีปรากฏมาตราบเท่าทุกวันนี้